สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเอ่อเปิ้ลจะขอพูดสั้นๆว่าทำไมถึงตั้งใจว่าปีนี้จะเป็นเจ้าภาพการจัดการประกวด Missus Tourism นะคะ ด้วยด้วยประสบการณ์ที่เราเข้าประกวดที่ฟิลิปปินส์ปีนั้นเนี่ยเป็นปีแรกในชีวิตเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ เอ่อวงการนางงามไม่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย ทีนี้เราได้ประสบการณ์จาก สิบห้า วันที่เราอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ เราได้เห็นคุณค่าของเวที Missus ซึ่งเปิ้ลคิดว่าเมืองไทยเนี่ย เอ่อยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเวทีนี้เท่าไหร่นะคะ เราก็เลยตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยเราจะโปรโมทเวที Missus ให้ยิ่งใหญ่นะคะ เพราะว่า Missus ทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเอง ทำประโยชน์ได้มากมาย เพราะว่า ทุกคนมีความสามารถในการดูแลครอบครัว ดูแลลูกๆ ดูแล ประเทศจะดีได้เมื่อครอบครัวดี แล้ว Missus มีความ มีความสามารถขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Missus จะสามารถดูแลสังคม ดูแลประเทศ ดูแลโลกนี้ให้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวทีของ มิสเตอร์โอเวตนะคะ เขามีสโลแกนที่ประทับใจมากก็คือ A mother who cares for the world เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเวที Missus เวทีนี้ไม่ใช่ประกวดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่คำว่า who cares for the world คือเราเราดูแลทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองไทยมีผู้หญิง Missus นะคะ เก่งมากมายเลย แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่เป็นที่สนใจเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยอยากจะโปรโมทตรงนี้ให้มากขึ้น